สาวโสดคนใหม่
อ้าวขอต้อนรับน้องปุ๋ยค่ะ
เพราะอันนั้นสาวๆ ปาดน้ำตาเชิดหน้าเริ่มต้นใหม่ เติมความสดชื่นเลย กาแฟอาราบิก้าโตเกียวบรู
น่ะ จ้ะ
นี่คือกาแฟอเมริกาโน่
ค่ะ
เป็นกาแฟสไตล์ญี่ปุ่น รสชาติหอมเข้มไม่มีน้ำตาล
อืมดีนะ
แคลอรี่ต่ำมาก
ค่ะ
อ่า แต่ถ้าเกิดติดใจกาแฟก็หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ
โอเค
ผมบอกเลยว่า อี พี นี้เทปนี้เดือดซะยิ่งกว่าเดือด เดือดแรก
ทำไม
Take Me Out Reality ตอนนี้ไปกันใหญ่ใช่ว่าไปกันใหญ่ ลองดูตัวอย่างฮะ
ซึ่งเราก็หันไปถามพี่วินนะว่าอ้าวพี่วิน นั่งผิดที่ไหมนั่งผิดที่หรือเปล่าแต่กูไม่ลุกนะ <laughs> นั่งที่เดิมไม่ลุกนะถ้าจะอยากนั่งด้วยกันไปหาที่อื่นตั้งใจที่จะเป็นก้างอยู่แล้ว <laughs> นึงหวั่นใจนิดนึงเห็นติดกันเหลือเกินก็เลยแบบเออนั่งห่างกันบ้างก็ได้น่ะแค่เกมเดียวไม่ตายหรอกน่ะเออ โหต่อหน้าต่อตาเลือกเลยอย่างเงี้ย
คือแบบมันโหดร้ายมากเลยนะคือแบบบอกต่อหน้ากล้องไงเออถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเรานะถ้าเกิดสมมติเขาตอบว่าเป็นเราก็เหมือนโดนตบหน้า
เขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ได้อยากให้เลือกให้ใครกลับไปเพราะว่าตอนมาก็มาพร้อมกันแต่ว่ากลับจะต้องกลับไปคนเดียวอะไรเงี้ย
หาดูได้ที่เดียวที่แอปพลิเคชัน เอ เอส Play เท่านั้น
อ่ะเลิฟกูรูเนี่ยได้ข่าวว่านี่คือปรมาจารย์
คาสโนวาเมืองไทย
แห่งวงการบันเทิง
Legendary คือตำนานที่ยังมีชีวิต
และเขาก็ยังครองตัวโสดไม่ยอมมีแฟน
บอกเลยว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนโชคดีพอที่จะได้ใจชายผู้นี้
ทำไมจิตใจเขาแบบว่าแข็งแกร่งและเหี้ยมโหดขนาดนี้อ่ะ
เพราะนั้นเจอเขาเลยแล้วกัน Love Guru
เชิญ
โอ้โหมันมันช่างมีความสุขเหลือเกิน ทำไมมันเยอะอย่างนี้ โอ้โห
เร็วเร็ว
อยากเดินช้าๆอยากมีบรรยากาศแบบนี้นานๆ
เออ แล้วนี่ก็เดินสปีดต่ำเหมือนกระเป๋าตังหาย
ผมเลือกได้เลยไหมฮะผมเลือกได้เลยไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นก่อนขอให้ผม
เรามาเป็นเลิฟกูรูไม่ใช่หรอ
ขอให้ผมได้ให้เกียรติเปิดตัวคุณอย่างยิ่งใหญ่ก่อน
เอาเหรอ ได้ครับผม
เลิฟกูรูของเราครับเสนาหอย
สวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีฮะ
เอาอย่างนี้
ยังไงแหมมีการชี้เชอะยังไงฮะ
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่า
อ่า
ได้รับเกียรติมากจากการบอกให้มาเป็นกูรู
ค่ะ
ครับ
บางทีกูก็ไม่รู้นะ
รู้ไม่รู้
ฮะ
แต่แต่สวยๆเยอะมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอาการคล้ายๆไม่อยากมาเลิฟกูรูอยากมาเป็นหนุ่มโสด
นี่
ได้ไหม
เชิญมาแล้ว
ผมเล่าให้ฟังแล้วกัน
อ่าอ่า
ยังไง
เคยติดต่อทาบทามผู้ชายคนนี้คุณเกียรติศักดิ์อุดมนาคว่า
ครับ
อ่า
เออช่วยมาเป็นหนุ่มโสดมา
ครับ
อ่า
เป็นเกียรติแก่รายการไม่มา
อ่า เอ้าทำไมอ่ะ
จังหวะนั้นไล่จีบอุ้มลักษณาอยู่
ว้ายว้าย
ตอนตอนนั้นเขาก็ให้สัญญาว่าถ้าผมสามารถทำให้ผมมีซิกแพคได้เขาจะ
อ่า
ไปกินข้าวผมมื้อหนึ่ง
อ่า
โอ้
ก็ทุ่มเท
เออ
พวกผมทำได้
เป็นไงคะ
รุ่งขึ้นประกาศมีแฟนเลยมีแฟนเลย <laughs> จบจบกันไป
แล้วซิกแพคพี่อ่ะ
มันก็หายเลือนลางไป
อะไร
รวมกันเป็นซิกเดียว
วันวันแพค
เพราะฉะนั้นสมมติว่าถ้า
วันแพ็กเลย
อ๋อ
วันนี้เสนาหอยมาเป็นหนุ่มโสด
อ่า
มาจังหวะนี้นะฮะยืนสมมติเลยนะคุณจะต้องแนะนำตัวแล้วก็พูดสโลแกนประจำตัวเท่านั้นครับพิธีกรจะส่งคิวเลยอ่ะ
อ่า เฮ้ย เอ้ย
ครับ
หนุ่มโสดพร้อมแล้วแนะนำตัวให้สาวๆรู้จักเลยครับ
ผมเกียรติศักดิ์อุดมนาคนะครับถ้าคบกับผมแล้วเนี่ย
อ่า
ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร
อ่า
ยกเว้นนามสกุลครับ
สาวๆเตรียมตัวเลยนะฮะ
เออที่กดจริงนะกดจริงนะ
เปิดไฟปิดไฟเลยนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
จริง
ผมจะได้บรรยากาศแล้วเหรอ
เออได้ได้
บ้าบอ
จริงจริงเฮ้ยเอา
ถ้าชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
เอา
เฮ้ย มาแล้วเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยดับจริงว่ะ เฮ้ย ยังไม่หมดเหรอ เฮ้ย พอก่อนไหม
โอเค ดับไปยี่สิบห้าคนเหลือห้าคน
เกือบแบ็คเอาท์เลยอ่ะ
ผมบอกได้เลยว่า
เออ
ก็ยังมีเหลือ
อ่า
แล้วบอกเลยว่าคนที่ไม่กดเป็นคนที่ผมมองอยู่ด้วย
โอ้โห โอ้โหอ่าอ่าอ่าอ่ะวันนี้ปกติพิธีกรก็อย่าไปถามว่าทำไมดับไฟว่าทำไมเปิดไฟเอาเป็นว่าวันนี้ไม่เล่นถึงตรงนั้นแล้วกันเดี๋ยวถามไปเสียใจเปล่าๆ
อ่า ครับ <laughs> ไม่ใช่เสียใจฮะเสียเวลา
แต่ประเด็นก็คือว่าพี่หอยครับอ่ะเดี๋ยวผมเรียกคืนไฟให้สามสิบคนก่อนไฟมา
ครับ โอ้ย
พึบอ่า
ครับ
จริงๆแล้ววันนี้เชิญพี่
ครับ
หน้าที่อันทรงเกียรติกว่านั้นอ่ะประจำที่ครับเลิฟกูรู
อ้าวมาเลย
เห็นไหม วันนี้
ดูเขามีความสุขแล้วก็ลิงโลดมากนะคะ
ฮะได้ตัวพ่องมาเลยนะ ฮะ
ตัวพ่อค่ะไม่ใช่พ่องค่ะ
ตัวพ่อโอเคได้ตัวพ่อมาวันนี้อุ่นใจแล้วล่ะ
ขอบใจมาก
ฮะ
หนุ่มโสดคนต่อไปนี่บอกเลยว่าใครที่ชอบสไตล์ bad boy สายดิบ
เฮ้ย
สาย dark dark ฝาดฝาดหน่อย
ฝาดฝาดเลยเหรอ
อ่าอ่า
ฝาดฝาดเฟื่อนเฟื่อนหน่อยชอบแน่นอนหนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
I do it again.
โอ้
Told her if it's all me, everything is on me.
สวัสดีค่ะ
Told you I'ma do me, why you hating on me? It's not adding up. I do roll like a Mack truck. Cut you hard, I'm a people fraud, make it act up. Scars, I was cold hearted, now I'm back up. Keep it real, I do this once a month, I don't rap much. I just hit the money and get stacked up. Only bought cohort, call to get tatted up. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. You matter what. Me, everything is on me. Told you I'ma do me, why you hating on me? It's not adding up. Told her if it's all me, everything is on me. Gon' back it up. Told you I'ma do me.
มันเอาเว้ยไอ้ตัวนี้มันเอาเว้ย
โหย ดีอ่ะ
ผมสงสัยเหลือเกินว่าตอนที่ผมออกมาทำไมเขาไม่มีครูมาดูตอนตอนที่เดินออกมาบ้างเลยอ่ะเขาก็ยืนอยู่ตามแผงของเขาอ่ะ
อะไรคะ
Love Guru
เชิญ
หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
If I do it once, I do it again. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me.
เขาให้เกียรติเขาให้เกียรติ
เขาให้เกียรติใช่ไหม
ปกติเขาก็จะกรูแต่เขาอะเห็นเงาทรงผมพี่อะเขารู้เลย
เมื่อกี้ตอนเปิดอะตอนเปิดมันเปิดปึ๊บนานมากแต่ของผมทำไมปึ๊บแล้วมันสุดเลยอะ
ก็มันเป็นไปตามระยะค่ะ
เอางี้ถามเลิฟกูรูเป็นไงดูทรงหนุ่มโสดคนใหม่ของเรา
ผมว่าถ้าดูดูภายนอกแล้วเหมือนแบบน่าจะเป็นคนโหดโหดสนิทนิดๆนะ
เอาล่ะเพราะนั้นพวกเราอยากรู้จักคุณแล้วครับแนะนำตัวเลยฮะ
สวัสดีครับผมแฟรงค์ ธีรเดช ศรีวิชานะครับ หน้าโหดเป็นแค่ภาพลักษณ์แต่น่ารักคือภาพจริงครับ
โอ้เอาแล้ว
ดี
สาวๆจะว่ากันยังไง เพราะฉะนั้นตัดสินใจเลยนะฮะชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ มาดิ ดับไปห้าคนเหลือยี่สิบห้าเมื่อกี้ของพี่หอยดับยี่สิบห้าเหลือห้า
เฮ้ยทำไมมันกลับกันอ่ะ
มันดูช่างสองมาตรฐานเหลือเกิน
โอเคเอาล่ะหนุ่มโสดคุณจะได้รู้แล้วครับว่าสาวๆคิดยังไงกับคุณฮะแตงโมคุณดับไฟเลยฮะ
ขอโทษนะนะไม่ชอบคนมีหนวด ชอบเกี้ยงเกียง
ชอบเกี้ยงเกี้ยงหมายถึงหนวดเหรอ
ชอบหน้าเกี้ยงเกียง
หน้าต้องเกี้ยงไม่ไปชอบปลาไหลอะฮะ
เกี้ยงไปนั่นลื่นเลยนั่นมีเกี้ยงเกี้ยงลื่นๆด้วย
ครับผม
โอ้โห มอสถ้าไม่มีโพเดียมกั้นเนี่ยมอสอาจจะหลุดมาตรงนี้เลย
เขาดูดุดิบดีอะค่ะน่าจะซาดิสเหมือนเหมือนพระเอกสามหกห้าค่ะ
โอ้โห
โรโซ่เซ่กุญแจมือมาเลยจ้า
เหมือนพระเอกใน Netflix น่ะมิว
ค่ะ
ดูไม่ออกเลยเธอชอบคนนี้ดูไม่ออกเลยฉัน
ใจหนูเต้นตุ๊บๆเสียอาการมาก
เหรอทำไมอะไรทำให้เราเสียอาการ
ทุกอย่างที่เป็นเขาเขาเดินมาหนูแบบ พี่แฟรงค์คะขออนุญาตถามนิดนึงนะคะเกิดพศอะไรคะ
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ดอ่ะเกิดก่อนมิวก็ต้องเรียกเป็นพี่แต่ถ้าเกิดใจตรงกันมาเรียกที่รักกันได้ไหมคะ
พี่เกิดหนึ่งสองน้องพี่เกิดหนึ่งสอง
อันนี้ให้เรียกลุงได้เลยค่ะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอเค แพรวพันธุ์คนนี้ดียังไงครับแพรวพันธุ์
พี่หนูชอบผู้ชายรัดจุกอะเห็นแล้วมันอยากแบบกระชากจุกอะ
มัดจุก
เออ
เออขอโทษนะฮะ มีอะไรไหมฮะ ไม่มีฮะ
จริงค่ะ มีขอใช้สิทธิ์ค่ะขอใช้สิทธิ์ค่ะนี่แต่ถ้าดึงจุกนี้นะคะหลุดมาทั้งกะโหลกเลยนะคะ
แค่นี้ก็จะถึงข้างหลังแล้วค่ะพี่
โอ้โหบอกเลยว่าเดือดซะยิ่งกว่าเดือดหนุ่มโสดคนนี้แฟรงค์ สาวๆกรี๊ดกราดกันเกลียวกราวเรามาทำความรู้จักน้องหนวดคนนี้ให้มากขึ้น
น้องแฟรงค์ค่ะ
และดับไฟได้ทุกเมื่อ
ชมเลยค่ะ